ความจริงเหตุที่เกิดกรณีเช่นนี้ขึ้นมันเกิดจากการเมืองภาคพิสดารแล้วก็รัฐบาลก็คงจะไปโทษใครไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลเป็นคนเลือกเองแล้วก็เลือกทางเดินนี้ด้วยความเต็มใจต้องยอมรับว่ารัฐบาลชุดนี้มีแต้มต่อมากกว่ามีข้อจำกัดการที่มีผู้มาลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีโดยไม่ขอรับตำแหน่งรัฐมนตรีทำให้นายกรัฐมนตรีกลายเป็นหนูตกถังข้าวสารเพราะมีเก้าอี้รัฐมนตรีให้มาแบ่งปันกันเหลือเฟือที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองระบบรัฐสภารัฐบาลชุดนี้บริหารราชการแผ่นดินปุ๊บมีเงินมากองไว้ปั๊บไม่ต้องออกแรงเลยครับเพราะงบเหลือจ่ายปี68รออยู่แล้ว 60,000 ล้านบาทงบ69รอใช้แล้วตั้งแต่1 ตุลา 3.78 ล้านล้านเฉพาะงบฉุกเฉินที่เป็นอำนาจนายกรัฐมนตรีอย่างเดียว 98,000 ล้านครับเกือบแสนล้านบาทนี่คือแต้มต่อหลายตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจัดได้ดีแล้วก็ถูกฝาถูกตัวแต่น่าเสียดายที่มีบางตำแหน่งกลายเป็นตำแหน่งชักใบให้เรือเสียหรือทำให้คณะรัฐมนตรีชุดนี้กระดำกระด่างไปก็ขอชมท่านนายกว่านายแน่มากที่บอกว่านายแน่มากก็คือกล้าตั้งรัฐมนตรีที่แม้แต่รัฐบาลชุดที่แล้วก็ยังไม่กล้าตั้งแต่เมื่อท่านตั้งแล้วท่านก็ต้องรับผิดชอบแล้วก็ผมก็ขอให้คณะรัฐมนตรีชุดนี้ปฏิบัติภารกิจให้ดีที่สุด